สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสาธิตให้ดูนะคะ วิธีการขึ้นลานมือนะคะ ว่าทำแบบไหนยังไงเนาะหลายๆวิธีเลยทั้งขึ้นลานมือนะคะแฮกเข็มวิที่แอดมินชอบพูดบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นการตั้งวันที่แล้วก็เวลาให้ดูด้วยนะคะ ว่าทำยังไง ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ พอดีว่าถ้าใส่ถุงมือปุ๊บเนี่ยจะจับไม่ถนัดเลยนะคะ โอเค มาค่ะด้วยเรือนนี้นะคะเขากันน้ำลึก 200 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะก่อนที่เราจะดึงเม็ดมะยมออกมาเนี่ยเราต้องคลายเกลียวก่อนนะคะ แบบนี้นะคะก็คือเหมือนเปิดฝาขวดน้ำนะคะ หมุนถอยหลังแบบนี้ค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ หมุนถอยหลัง แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่เม็ดมะยมเด้งออกมาแล้วแบบนี้นะคะ ในจังหวะนี้ค่ะที่เรายังไม่ต้องดึงออกมานะคะยังไม่ต้องดึงเม็ดมะยมเราก็สามารถขึ้นลานมือได้นะคะทำแบบนี้ได้นะขึ้นลานมือเนี่ยเรือนนี้ใช้เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ เครื่อง 4R36 นะคะ จะขึ้นลานมือได้ประมาณ 20-25 รอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ขึ้นลานมือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ก็จะเป็นการตั้งวันแล้ววันที่แล้วก็เวลานะคะ เราจะดึงเม็ดมะยมออกมานะคะ จังหวะแรกเนี่ยจะเป็นการตั้งวันแล้ววันที่ แต่แอดมินจะแนะนำให้ตั้ง เวลาก่อนนะคะ แต่ที่นี้มันก็จะมีดึงเม็ดมะยมมา2จังหวะนะคะ จังหวะที่2จะเป็นตั้งเวลานะคะแอดมินขออนุญาตทำให้ดูนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ3โมง3ทุ่มกว่านะคะ ทีนี้เราจะให้ดูนะคะว่าตัวเลขวันที่นะคะ แล้วก็วันนะคะ วันเนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะมันมีเลขโรมันด้วยนะ มีทั้งโรมันและก็ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราดูค่ะ ตอนนี้นะคะ จะเป็นวันพุธที่17นะคะ ตอน4ทุ่มแล้วตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ ประมาณ4ทุ่มครึ่งเนี่ย วันที่กำลังจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ กำลังจะเริ่มเปลี่ยน5ทุ่มนะคะ5ทุ่มครึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มเปลี่ยนละ นี่วันที่เปลี่ยนนะ ตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ตอนตีหนึ่งถึงตีสามนะคะ วันค่ะ เริ่มเปลี่ยน วันเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมคะ ตอนนี้ตีหนึ่ง วันเปลี่ยนไปแล้วนะคะตีหนึ่งถึงตีสามที่แอดมินบอกนะคะ ว่าเขายังเป็นเลขโรมันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ตีสองครึ่งนะคะ เลขโรมันเริ่มหายไปแล้วนะคะ เริ่มมาเป็น นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะตีสามเป็น Thursday แล้วนะคะ เป็นวันพฤหัสแล้วนี่เห็นไหมคะ เป็นวันพฤหัสที่18นะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นการตั้งวันตั้งเวลานะคะ ตั้งเวลาเนี่ยก็เลยจะได้ดูเป็น วิธีการดูนะคะ ว่าวันและวันที่เปลี่ยนแบบไหนยังไงนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะต้องกดเข้าไปนิดนึง เพราะว่าเวลาเราจะตั้งเข็มใช่ไหมคะ ตั้งวันที่เนี่ย จะเป็นจังหวะที่1ค่ะ ส่วนเข็มตั้งเวลาเนี่ยจะเป็นจังหวะที่2นี้เราก็ดึงออกมา1จังหวะนะคะ หมุนขึ้นนะคะ จะเป็นการปรับวันค่ะ ตอนนี้นะคะ หมุนขึ้น จะเป็นการปรับวันนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ เป็นการปรับวันนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ มินขออนุญาต ตอนนี้วันจันทร์ที่ 15 นะคะ เราก็ต้องหมุนวันเนี่ยหมุนขึ้นนะคะ ส่วนวันที่ให้หมุนลงแบบนี้
อ๋อแล้วเวลาเราจะอะไรนี่ต้องหยดกระปุก
นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 15 แล้ว เวลาหมุนวันแล้ววันที่นะคะ เขาก็จะมีจังหวะของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีจังหวะเวลาเราหมุนแบบ มันจะเด้งลงมาเอง นี่ค่ะ วันจันทร์ที่ 15 เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นการตั้งวันและวันที่เรียบร้อย แล้วก็ตั้งเวลาเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเม็ดมะยมเข้าไปนะคะ แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะ ด้วยเรือนนี้เนี่ยเขากันน้ำลึก 200 เมตรที่แอดมินบอกตอนแรกเนาะ คือเขาก็จะต้องเป็นแบบขันเกลียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเก็บเนี่ยเราก็ต้องดันเข้าไปนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนขึ้น นี่ค่ะ เรียบร้อย หมุนขึ้นนะคะ ก็แค่พอตึงมือพอนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ขึ้นลานมือนะคะ แฮกเข็มวิให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง แล้วก็วิธีการตั้งวันและวันที่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ แอดมินก็จะมีคลิปแบบนี้นะคะ มาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ